สวัสดีครับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า นะครับ น้องต้นข้าวก็มีคิวขึ้นเวทีดวลเพลงชิงทุนสัญจรนะครับพี่น้องที่ปทุมธานีนะครับ ตลาดชัชวาลนะครับพี่น้องก็ไปพบไปเจอกับน้องต้นข้าวได้นะครับพี่น้องสำหรับประเด็นดราม่านะครับสำหรับประเด็นดราม่าระหว่างคุณกานต์ ทศนะนะครับ กับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวนะครับ คุณกานต์ก็ได้ออกมา ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ ก็มีรายละเอียดนะครับที่น่าสนใจก็คือคุณกานต์ ทศนะ ก็ เป็นห่วงน้องต้นข้าวนะครับ ไม่อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่มองน้องต้นข้าว เป็นคนก้าวร้าวนะครับ โดยผ่าน โดยการผ่านมุมมองจาก เอฟ ซี นะครับ และยังกล่าวอีกว่า เอฟ ซี เปรียบเสมือนหน้าตาของศิลปินนะครับพี่น้องสำหรับแอดมินเองก็เห็นด้วยนะครับ ในกรณีดังกล่าวนะครับพี่น้อง และคุณกานต์ยังกล่าว อีกว่า และคุณกานต์ ทศนะนะครับ ก็ยัง กล่าวต่ออีกว่าไม่มีคำไหนเลยนะครับที่ กล่าว พูดถึงน้องต้นข้าวนะครับ และเป็นการให้ร้ายน้องต้นข้าวนะครับ ไม่มีคำไหนที่พูดถึงเลย คุณกานต์ ทศนะได้พูดถึงเกี่ยวกับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวนะครับ และก็ปฏิเสธ ไม่เคยพูดถึงน้องต้นข้าวในทางที่เสียหายนะครับพี่น้อง แอดมินเองก็ได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของคุณกานต์นะครับสำหรับแอดมินก็มองว่าไม่มีอะไรนะครับ ก็คงจะจบนะครับเรื่องนี้ข่าวก็ยังถามคุณกานต์อีกนะครับว่าเป็นเพราะกำลังจะออก เพลงใหม่หรือเปล่านะครับ พี่น้องก็เลยสั่งประเด็นขึ้นมา แต่คุณกานต์ก็ปฏิเสธว่าการออกเพลงใหม่ มีแผน ก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับ พี่น้อง คุณกานต์ก็ปฏิเสธไปนะครับ แอดมินเองก็คิดว่านะครับ ก็คงจะเป็นแก๊งป่วนนะครับ อย่าไปซีเรียสเลยครับ เพราะว่าศิลปินอย่างน้องต้นข้าวนะครับ ก็กำลังมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับ ในช่วงนี้ก็จะได้เห็น ใครที่ได้ติดตามน้องต้นข้าวนะครับ ในวันที่ สิบสี่ นะครับ น้องต้นข้าวไปทำการแสดงที่งานขึ้นบ้านใหม่นะครับ บ้านปกฟ้านะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็จะได้เห็นคลื่นมหาชนนะครับ พี่น้องโอ้โหบอกเลยว่าสุดๆนะครับ พี่น้องสังกะสีแตกนะครับ สุดยอดของคลื่นมหาชนจริงๆนะครับ พี่น้องก็ต้องยอมรับจริงๆว่าในชั่วโมงนี้น้องต้นข้าวนับวันยิ่งตั้งกระแสแรงขึ้นมากๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้การสนับสนุนน้องต้นข้าวเยอะมากนะครับ ไปทำการแสดงที่ชลบุรีนะครับ พี่น้อง แอดมินเห็นก็รู้สึกว่าขนลุกเลยนะครับ นี่ก็คงจะเป็น ศิลปินอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับน้องต้นข้าวนะครับที่สามารถ ดึงดูดคนได้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็จะเป็นศิลปินแม่เหล็กในอนาคตข้างหน้านะครับพี่น้อง เราก็จะได้เห็นบรรยากาศ คนเยอะมากมายนะครับที่ไปดูศิลปินคนคนเดียวนะครับพี่น้องเอ้ย แอดมินเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ขนลุกนะครับ ก็ นานหลายปีแล้วนะครับที่ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้อง ก็ สำหรับแอดมินก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของน้องต้นข้าวนะครับที่น้องมีชื่อเสียง ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับก็ เมื่อมีชื่อเสียงขึ้นมาอย่างรวดเร็วก็ต้อง เจอกับ แรงเสียดทานหลายๆด้านนะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านไม่ดีนะครับ คนที่เป็นศิลปินทุกคนก็ เข้าใจนะครับในเรื่องนี้ น้องต้นข้าวก็ได้พูดถึง ก่อนจบการแสดงที่ชลบุรีนะครับน้องต้นข้าวก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องของเขื่อนนะครับต้องแข็งแรงขนาดไหนถึงจะรับ น้ำได้เยอะขนาดนี้นะครับพี่น้อง ก็เป็นการเปรียบเปยกับชีวิตของคนเรานี่แหละครับต้องแข็งแกร่งขนาดไหนถึงจะรับกับเหตุการณ์ ที่มัน กับเหตุการณ์ที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับพี่น้อง น้องต้นข้าวก็เป็นเด็กที่มีความคิดมากนะครับน้องก็เข้าใจสรรหาคำมาพูดนะครับ ส่วนรายการไทยรัฐอวอร์ดนะครับหรือว่าไทยรัฐที่สุดแห่งปีนะครับ กระแสของน้องต้นข้าวก็ยังแรงต่อเนื่องนะครับก็มีการโหวตคะแนนของน้องต้นข้าวก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้องแต่น้องจะไปถึงจุด สูงสุดคือรางวัลหรือเปล่านะครับพี่น้องก็ขึ้นอยู่ที่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ จะตัดสินใจ ไปทางไหนนะครับพี่น้องเพราะเหลือเวลาโหวตอีกหลายวันเลยนะครับพี่น้อง สำหรับแอดมินช่องข่าวชาวบ้านนะครับก็ มีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ก็มีดีมั่งแต่ส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์มาใน เชิงที่ดีนะครับพี่น้องแต่ก็มีส่วนน้อยมากนะครับที่คอมเมนต์มาในทางที่ไม่ดีแอดมินก็จะไม่ตอบนะครับพี่น้อง ถ้าคอมเมนต์มาในทางที่ไม่ดี แอดมินก็จะไม่ตอบนะครับ ถ้าเรารักศิลปินของเรานะครับ เราก็ให้การสนับสนุนศิลปินของเราไม่คอมเมนต์ในเชิง ลบนะครับพี่น้อง สำหรับแอดมินเองก็มุ่งหวังที่จะทำงานออกมาให้ เป็นช่องที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆนะครับ ไม่อยากให้ เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันนะครับกับ เอฟ ซี ของศิลปินท่านอื่นนะครับพี่น้องเพราะการสร้างประเด็นดราม่าขึ้นมามันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรให้กับใครนะครับ แต่สำหรับ เพราะว่าแอดมินไม่ได้มุ่งหวังหาผลประโยชน์กับข่าวดราม่านะครับพี่น้องแอดมินมุ่งหวังเสนอข่าวตามความเป็นจริงนะครับไม่สร้างประเด็นขึ้นมาใหม่นะครับพี่น้อง ย้ำกันอีกทีนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ วันที่สิบห้านะครับ ลูกทุ่ง สัญจรนะครับพี่น้อง ก็ไปพบไปเจอกับน้องต้นข้าวได้ที่ตลาดชัชวาลนะครับ ปทุมธานีนะครับพี่น้องไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะครับ แอดมินเองก็จะ รอติดตามดูทางไลฟ์สดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องข่าวชาวบ้านด้วยนะครับแอดมินก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจแอดมินนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง